อันตราย
ไอ้แค่นี่เหรอ
เออข่อยยิงบ่ดีเลยเด้ข่อยกดลงแหม ตรงอีหลีเลยข่อย
มันเป็นลังเทือ
ข่อยยิงข่อยบ่ได้ปล่อยเมาส์เด้ข่อยยามข่อยยิงข่อยกดเมาส์ลง
อ่า
Down.
บนบนไอ้หมู
เสียงกลาง แล้ว ผีหลังยิ่งขึ้น
เบิ่งเบิ่งให้แหน่
อ่าว่าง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  L L L เจ็บเจ็บเจ็บ L L L เจ็บอ้อมเกิดเลย อ้อมเกิดเลย ไอ้แค่นี้ยิ่งเจ็บแล้ว เจ็บคักเจ็บคักกันโดนสไนนัดยิ่งหา ลากรถ มัน มันมันขาดเพราะท่านหลักกระสุนมัน เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ปีลงนะเออก็ว่าหลบ เรียนจะใส่ไม่บ้านเนาะ
เออเล่นในบ้าน
Man down. Man down.
เยอะเยอะอยู่สอง อยู่มีวิวเด้อกล
โอ้โหสากมาก
มีวิว
คือว่าคอยเนี่ยฝั่งนี้คือว่าคอยเนี่ย
บ่อยากเว้าแฮงได้ยินไปบัด
นี่เหรอ
เออ
เออ ว่าคอยคอย
เออเว้าแฮง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปตัดทอเลยนั่นออกอยู่เดี๋ยวข่อยออนนี่เอง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Down. ออกอยู่
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอา เรือนสไนก็บ่บอกข่อยเด้
ฮะ
เรือนสไนก็บ่บอกเว้ย
แต่ซองเหลืองนะ
L มีอยู่เด้อมันอยู่
ใส่
L ดักดีๆโลด มันยางมายิงเด้อ
ถือว่าที่มัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดักดัก เต็มอยู่อยู่เว้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
อยู่สามเลย ดันดันดันไปดันไป โอ้มันยิ่งอย่างวะ
อยู่ใส่
อยู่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  อยู่สอง เจอเจอ เย้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รถรถรถซ่อมแล้วหรอบ่อีไม่ รถซ่อมแล้วหรอบ่
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
อยู่อยู่อยู่ นี่ก็ตาย
ซอย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ฝากสองเลย กลางสามกลางสาม
ขว้างระเบิดไปแล้ว
สาก
สากสากโคตรๆเลยหมูพกไรได้เลย ไปดักบนหุ่นพกแลนหาโลด สากไหมบอกว่าหันนี่ เดี๋ยวมีวิวเกิด อ้าวบ่ได้ เอ พี ว่ะ ยิ่งถือบักหลายนะ
ที่ใส่ไหน
ไปทางกลาง
รับทราบ
เพราะว่าอยู่แถวยุมีเกิดนี่หลังยุอยู่ลึกเชื่อมกับเกิดมันมีวิว
มันมาคอมมันมาคอม
มันมัน มันแล่นไปทางกลางเด้ จักมันว่างใส่กับอยู่ นั่นซ่าข่อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้ามันมันคนละตัวกับเจ้ายิ่งบ่
เออ หันยิงในเอพีแล้ว
บ่
ตัวนั้น
ว่าอยู่บ่ซ่าข่อยเอเคยิงตาย
ยิงอยู่กลาง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
คอม
คอมเขาเข้าคอม
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
ยิงหยังวะ เอพี กลางมีแล้ว กลางทางไหน กลางสอง กลางหมอทหาร
มันขึ้นชื่ออยู่นะก็บ่ได้ไปยิงมัน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ต้องคอยโดดเช็คนะ อยากอยากได้ เอ เค ห้าพันวะ
เติมสะสมไว้ที่เรามีเวลาเป็นปี เพิ่งเริ่มปีนี้เพิ่งเริ่มเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
แป๊บเดียวสะสมปี บ่ถึงปีก็ได้แล้ว ประมาณสามเดือนก็ได้เติมสะสมห้าพัน เติมเรื่อยๆเรื่อยๆ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
Sorry.
แล่นไปพ้อตัวเหี้ยเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
อยู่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 
มันก็บ่ตามมาเด้
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
แอลสไน
โอ้เสียงนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ